ได้หรือไม่ และในประเด็นที่สาม การกระทำของผู้ถูกร้อง เป็นการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญนี้ หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งไม่ได้ เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งหรือไม่ และถ้าหากกรณีเข้าเงื่อนไขตามประเด็นที่สามดังกล่าวนี้ ศาลจะต้องวินิจฉัยต่อไปว่าจะมีผล ให้ยุบพรรคการเมือง และเพิกถอนสิทธิ์หัวหน้าพรรคและกรรมการพรรคได้หรือไม่ ซึ่งเป็นประเด็นเกี่ยวเนื่องกับประเด็นที่สามต่อไปนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งศาลจะเริ่มเลยนะครับ ประเด็นที่หนึ่งที่ว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจ รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัย ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด หรือไม่ มีประเด็นที่พรรคเพื่อไทยผู้ร้องที่สามผู้ถูกร้องที่สาม ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยในข้อกฎหมายว่า ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจ รับคำร้องของผู้ร้องทั้งห้า ไว้พิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคสองได้หรือไม่ ตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า บุคคลจะใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ เพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญนี้ หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจ ในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ มิได้ และวรรคสองบัญญัติว่า ในกรณีที่บุคคล หรือพรรคการเมืองใดกระทำการตามวรรคหนึ่ง ผู้ทราบการกระทำดังกล่าว ย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุด ตรวจสอบข้อเท็จจริง และยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว แต่ทั้งนี้ ไม่กระทบกระเทือนการดำเนินคดีอาญา ต่อผู้กระทำการดังกล่าว ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่า ในมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง เป็นบทบัญญัติที่ให้สิทธิ แก่ผู้ที่ทราบถึงการกระทำ อันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่ง ที่จะใช้สิทธิ์ให้มีการตรวจสอบการกระทำดังกล่าวได้ โดยให้มีสิทธิ์สองประการ คือ ประการที่หนึ่ง เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุด ตรวจสอบข้อเท็จจริง และยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ และในประการที่สอง สามารถยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวได้ เพราะอำนาจหน้าที่ในการตรวจสอบ และวินิจฉัยสั่งการ ในกรณีที่ผู้ร้องใช้สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง เป็นอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญ อัยการสูงสุด เพียงแต่มีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น และยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญได้เท่านั้น หาได้ตัดสิทธิ์ ของผู้ร้อง ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญโดยตรงไม่ เมื่อผู้ร้องได้เสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบแล้ว ชอบที่จะใช้สิทธิ ประการที่สองยื่นคำร้องโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญได้ ศาลเห็นว่าการแปลความดังกล่าวนี้ จะสอดคล้องต่อเจตนารมณ์ในมาตรา หกสิบแปด ซึ่งบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ และเป็นไปเพื่อการรับรองสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญ ที่บัญญัติไว้ในมาตรา หกสิบเก้า ที่ว่า บุคคลย่อมมีสิทธิต่อต้านโดยสันติวิธี ซึ่งการกระทำใดๆที่เป็นไปเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศไทย โดยของประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้ เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนี้ เนื่องจากการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งให้เลิกการกระทำ ที่อาจเป็นการใช้สิทธิและเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญเพื่อล้มล้าง การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญ หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทาง ที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญได้นั้น การกระทำดังกล่าวจะต้องกำลังดำเนินการอยู่ และยังไม่บังเกิดผล ศาลรัฐธรรมนูญจึงจะมีคำวินิจฉัย สั่งให้เลิกการกระทำนั้นได้ หาไม่แล้วคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง ก็จะเป็นการพ้นวิสัยไม่สามารถใช้บังคับได้ ทั้งสิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญตามมาตรา หกสิบแปด นี้ มีหลักการสำคัญมุ่งหมาย ให้ชนชาวไทยทุกคน มีส่วนร่วมในการปกป้อง พิทักษ์รักษาการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และการเข้าสู่อำนาจ ในการปกครองประเทศ ให้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ มิให้ถูกล้มล้าง โดยสภาพจึงเป็นมาตรการในการป้องกันไว้ล่วงหน้า เพื่อจะได้มีโอกาสตรวจสอบ และวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำ ที่จะเป็นอันตรายต่อระบบการปกครอง และเป็นการล้มล้างรัฐธรรมนูญมิให้เกิดขึ้นได้ เพราะถ้าหากปล่อยให้เกิดการกระทำที่เป็นภัยร้ายแรงต่อรัฐธรรมนูญ และระบบการปกครองตามรัฐธรรมนูญขึ้นแล้ว ย่อมสุดวิสัยที่จะแก้ไขให้กลับคืนดีได้ เช่นนี้แล้ว ประชาชนผู้ทราบเหตุตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ของตนต่อต้านการกระทำนั้นโดยสันติวิธี เนื่องจากเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญมาตรานี้ มิได้มุ่งหมายการลงโทษทางอาญา หรือการลงโทษทางรัฐธรรมนูญเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการสั่งให้เพิกถอนการกระทำที่ไม่ชอบ ตามมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งเสียก่อนที่การกระทำนั้นจะบังเกิดผล การมีอยู่ของมาตรา หกสิบแปด และมาตรา หกสิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญนี้ จึงเป็นไปเพื่อรักษา หรือคุ้มครองตัวรัฐธรรมนูญเอง ตลอดจนหลักการที่รัฐธรรมนูญได้รับรอง หรือกำหนดกรอบไว้ ให้เป็นเจตนารมณ์หลัก ทางการเมืองของชาติคือการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และป้องกันการกระทำ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศ โดยวิธีการซึ่งมิได้ เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญในประการนี้ ต่างหากที่ถือเป็นเจตนารมณ์หลัก ของรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องยึดถือไว้เป็นสำคัญยิ่งกว่าเจตนารมณ์ของผู้ร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งแม้จะถือเป็นเครื่องมือช่วยค้นหาเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญได้ แต่ความเห็นของผู้ร่างรัฐธรรมนูญคนใดคนหนึ่ง ก็ไม่ใช่เจตนารมณ์ทั้งหมดของรัฐธรรมนูญ แต่อย่างไรก็ตามหากพิจารณาจากรายงานการประชุมของสภาร่างรัฐธรรมนูญ ทั้งการร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยังพิจารณาได้ว่า สาระสำคัญ ของการอภิปรายนั้น มีเจตนาร่วมกัน อยู่ที่จะการจะให้ประชาชนสามารถใช้สิทธิ พิทักษ์รัฐธรรมนูญผ่านกลไกของศาลรัฐธรรมนูญตามมาตรานี้เป็นสำคัญยิ่ง กว่าเรื่องของตัวบุคคล ผู้ที่มีสิทธิเสนอคำร้อง การตีความเกี่ยวกับผู้มีสิทธิเสนอคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ จึงควรต้องตีความไปในแนวทางของการยอมรับสิทธิ มิใช่จำกัดสิทธิ เพื่อให้ศาลรัฐธรรมนูญสามารถเข้ามาตรวจสอบ การกระทำที่อาจมีปัญหาตามมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่ง เพื่อพิทักษ์รัฐธรรมนูญได้สมดังเจตนารมณ์ของบทบัญญัติดังกล่าว กรณีอัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงตามมาตรา หกสิบแปด วรรคสองแล้ว แต่ยังไม่มีคำสั่งประการใดจากอัยการสูงสุด หากปล่อยให้กระบวนการลงมติในวาระสามลุล่วงไปแล้ว แม้ต่อมาอัยการสูงสุดจะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัย ว่ากระบวนการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญดังกล่าวนั้น เป็นไปโดยมิชอบด้วยมาตรา หกสิบแปด วรรคหนึ่งให้เลิกการกระทำนั้น ก็จะไม่สามารถบังคับตามคำวินิจฉัยในทางใดได้อีก รวมทั้งไม่อาจย้อนคืนแก้ไขผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำดังกล่าวได้ ศาลรัฐธรรมนูญ จึงมีอำนาจรับคำร้องไว้พิจารณาและวินิจฉัยได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด วรรคสอง
ประเด็นที่สอง การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด สามารถแก้ไขเพิ่มเติมโดยยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งฉบับได้หรือไม่ ประเด็นพิจารณาว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด จะนำไปสู่การแก้ไขบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทั้งฉบับได้หรือไม่นั้น เห็นว่า อำนาจในการก่อตั้งองค์กรสูงสุดทางการเมือง หรืออำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ
อ้าวครับก็ศาลวินิจฉัยประเด็นแรกไปแล้วนะครับ
เป็นอำนาจ
ครับ
อ่าก็ศาลมีอำนาจในการที่จะรับวินิจฉัยนะฮะ
นี่เป็นประเด็นแรก
รับ เป็นประเด็นแรกนะครับถึงแม้ว่าจะ
ครับ
ยื่นผ่านทางช่องทางไหนก็ได้นะครับช่องทางของอัยการสูงสุดก็ได้ยื่นโดยตรงกับศาลก็ยื่นได้
ครับมีสอง ครับ ผู้เป็นผู้ร้อง
มีอำนาจในการวินิจฉัยนะฮะ
ก็ได้ ครับ
ตอนนี้ศาลกำลังจะวินิจฉัยในประเด็นที่สองก็คือแก้มาตราสองเก้าหนึ่งนะฮะจะไป
ครับ
จะไปเข้าข่าย
ครับ
ล้มล้าง
อือฮึ
ระบบการปกครองหรือเปล่านะครับ
ครับ มาตราสองเก้าหนึ่ง
ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมมาเราจะมาบอกกล่าวกันต่อนะครับแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนฮะ